Bet ร้อยเนาะ สักนิดหนึ่งกาโอ้โห bet ร้อยวายเข้าทั้งพี่หยกทั้งพี่ทองเลยนะเมื่อกี้นะ รับเต็มๆไปเลยแม่เจ้าสี่หมื่นหกพันสองร้อยบาทโอ้โหครึ่งแสนแม่
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีนะจ๊ะมิตรรักแฟนเกมทั้งหลายนะคะกลับพบกับเราเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้เราอยู่ที่ Fortune Tiger นะคะพยัคฆ์แห่งโชคลาภนั่นเองนั่นเองนะโอเคหน้านี้จะมีสามหน้านะคะไม่ต้อง งอ scatter นะคะเราเน้นตัว Y แล้วก็ตัวคูณนะคะเพราะว่าคูณถึงคูณสิบเลยทีเดียวนะคะ โอเคเราไปลุยกันเลยดีกว่านะคะว่าวันนี้เราจะได้กำไรเท่าไหร่นะคะมีทุนอยู่ที่ห้าร้อยบาทกับ bet ห้าบาทอือหือเข้ามาคูณสิบ วายสวย รับหมอหมอไปเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ โอ้โห ปังนะปังนะ bet ห้าบาทก็เอาเรื่องอยู่นะฮะ วันนี้เอาใจคนทุนน้อยนะฮะเล่น bet น้อยๆไปก่อนนะจ๊ะ อ่า แจกตลอดรับอีกหนึ่งร้อยนะฮะรับอีกหนึ่งร้อยไม่ขาดทุนแล้วแหละโอเคไปกันต่อใน bet สิบบาทแล้วกันนะฮะ เราจะเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆนะคะถ้าเกิดว่าเราได้กำไรนะจ๊ะ อันนี้เป็นทริควิธีการเล่นของเรานะ ถ้าเกิดใครชอบอยากจะลองตามเนี่ยลองตามได้นะคะที่ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะรองรับ True Money Wallet ด้วยฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะจ๊ะแม่ เอาไปกันต่อเลยนะคะไปไปกันต่อเลยนะ ขอปังๆคูณสิบต้องมาขอสัญลักษณ์เหมือนนะ พี่หยกอะค่ะพี่หยกสีเขียวนะจะแตกเยอะหน่อย รอลุ้นเอาเรากันว่าจะมาให้ไหมรับอีกสองร้อยนะรับอีกสองร้อยไปกันต่อ ลุยกันต่อนี่ฮะ ยังอยู่ที่ bet สิบบาทอยู่นะ ยังอยู่ที่ bet สิบบาทอยู่นะจ๊ะ มาโอ้โหคูณสิบมารอแล้วแม่เออ พี่ถุงเงินมาพี่ถุงทองมา สวยละสวยละ งามละอีกสองช่องมา งามแล้วแม่อืม อีกช่องเดียวโอ้โหสวย โอ้โห bet สิบบาทป่ะ รอบนี้ปังๆเลยนะ รับไป หนึ่งพันบาทเนี่ย super mega ไปเลยนะจ๊ะ โอเคแหละถือว่าเอาเรื่องอยู่นะฮะกับการเริ่มต้นของเราเนี่ยฮะในหน้านี้นะพี่เสือน้อยยิ้มแฉ่งของเราจ้ะโอเคเราเพิ่ม bet ไปสามสิบเนาะ เพิ่ม bet ไปสามสิบแล้วเนี่ยจ๊ะ สวย ลงมาอาแจกอีกหกร้อยบาทหกร้อยบาท ไปกันต่อเลยนะฮะต่อกันเลยนะฮะยังไม่พอยังไม่หยุดแค่นี้นะฮะ ถ้าเกิดใครจะลองตามตามได้นะฮะถ้าเกิดใครไม่มีทุนก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ ดูกันมาเพลินโอ้โหพี่ส้มมาคูณสิบผมแม่เอ้ย มา พี่ส้มทองนี่ก็ให้จัดจ้านนะฮะเก้าร้อยบาทโอเค เราลุยกันต่อเลยนะคะตอนนี้เรามีอยู่ สี่พันสามร้อย แล้วนะคะเพิ่ม bet เป็นห้าสิบบาทแล้วนะคะ ได้กำไรได้กำไรอยู่นะคะตอนนี้นะ เพิ่ม bet เป็นห้าสิบบาทแล้วนะจ๊ะ คูณสิบมารอไหมมา เอ้ยพี่ส้มมาว่ะ ขอเหมือนนะขอเหมือนนะ โอ้โหเข้ามา จังๆปั๊บปั๊บเนี่ย รอบนี้รับไปเลยพันห้าร้อยบาทเนี่ยฮะพันห้าร้อยบาท โอเคเลยนะฮะ ลุยกันต่อไหมลุยกันต่ออีกไหมฮะ ลุยกันต่ออีกสักนิดนึง bet ร้อยเนาะ bet ร้อยเนาะ สักนิดนึงก็แล้วกันโอ้โห bet ร้อยวายเข้า ทั้งพี่หยกทั้งพี่ทองเลยนะเมื่อกี้นะ รับเต็มๆไปเลยแม่เจ้า สี่หมื่นหกพันสองร้อยบาท โอ้โหครึ่งแสนแม่ มาแตกมาเซอร์ไพรส์ตอนท้ายเนี่ยนะอือหือ ก็ถือว่าปังอยู่นะคะใน bet bet ร้อยของเรานะคะ ปังไม่ไหวนะคะตอนนี้ห้าหมื่นหนึ่งแล้วนะคะจากทุนห้าร้อยเนาะโอเคล่ะถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันได้นะจ๊ะแล้วก็ถ้าอยากจะลองมีลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวขอตัวไปถอนก่อนก็แล้วกันแล้วเจอกันใหม่จ้า